ตอนนี้ก็ ที่เห็นถืออยู่นี่ก็คือพระพุทธรูป ของพระ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ นี่ ก็ผมก็ จะเดินไปแล้วครับเดินไปเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะเอาไปให้ป้าคนหนึ่งว่าเขาเป็นคนเรียรายครับ ก็ถ่าย คนเรียราย
โทรมาจิกอยู่นั่นไอ้เหี้ยนี่ ไม่อยากยุ่งกับมันแล้ว
เขาเรียรายแบบลายเก็บตังค์แบบเป็นการกุศลนะครับเพื่อจะได้ ไปทำบุญกับวัด ป่ามงคลธรรมครับ ก็ เชิญชวนของเขามาก็คือแบบให้พ่อไป บอก ท่านนะครับคือบอกท่านเลยนะ ชื่อว่าอะไรป้านา ป้านาสวยงามไปตามทางท้องนา ให้ป้านา อยู่ครับ
ไม่ได้ไปไหนแล้ว
ให้ลูก
อ๋อ
อ๋อให้กับตัวเลย
แต่ว่าป้านาง
ให้กับตัวเลยเดี๋ยว
ไม่เข้าใจ ร้อนมากเลยนะเย็นร้อนร้อนร้อน ร้อนอย่างเลย
สวัสดีครับพบกับ
เดี๋ยว
ขุนมดทำมิกนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนแม็ก
ตอนนี้อยู่ที่ปตทคลองเปครับผม แล้วก็ เนี่ยเรากำลังจะไปเข้าคาเฟ่อเมซอนนะครับผม
นี่พวกเราอยู่ตรงโซนบ้านคนนะตรงโซนบ้านคนข้างหลังก็เป็นบ้านคนของเราก็ถ่ายคลิปกันเพื่อคอนเทนต์นี่ก็เป็นคอนเทนต์ที่ อาจจะบันเทิงหน่อยครับเพราะว่า นี่ก็คือหนังสือที่ผมให้แบ็กนะครับเป็น
ก็ขอบคุณพี่เขามากนะครับผมมากครับ
ขอบคุณมากครับ น้องแบ็คเขามากินน้ำกับผมครับมากินน้ำชา เขียวชาเย็นชามะนาว
ได้แล้ว
เดี๋ยว เราต้องดูก่อนว่า แบ็คแต่งตัวเป็นไง
ก็ ที่อยู่บ้าน
เดี๋ยวหนังสือเอามาก่อนนี่ เดี๋ยวพี่ลองดูก่อนว่าใครแต่งได้หล่อกัน